รวมพลังมังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหาร รวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมาร่วมงาน ใครกินเนื้อสัตว์พวกเราไม่กินสัตว์อยู่ รวมพลังมังสวิรัติ
มังสวิรัติ
รวมพลังมังสวิรัติ
มังสวิรัติ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศความสุขสนุกสนานนะฮะผมเก่งไกรวิทย์กับคุณรัฐ
ค่ะรักศศิลักษณ์เองค่ะเราสองคนนะคะแน่นอนถ้าเกิดเจอเราก็ต้องเจอกับรายการรวมพลังมังสวิรัติค่ะ
บรรยากาศความสนุกสนานของบทเพลงนี้นะครับดึงหัวใจความเป็นนักมังสวิรัติออกมาแล้วเราก็มาเปิดงานอย่างสนุกสนานนะพวกเราทุกคนครับเรามาสนุกกับเพลงรวมพลังมังสวิรัติกันครับดนตรีมาเลย จ้า
แต่ข้าหมูอยากหาหมูทำผิดอะไรเลี้ยงปลาแต่กินปลาคิดว่าชาติหน้าจะเป็นปลาไหม
อ้าว
ฆ่าไก่เอาเนื้อใส่บาตรทำบุญแต่พลาดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ไม่ฆ่าฉันกินคงคิดว่าฉันเต็มใจจับโยนลงหม้อจะขอชีวิตยังไงฉันพูดไม่ได้เพราะฉันมันไม่ใช่คน
ในมือมีผักนะฮะชูให้เขาเห็นเลยว่านี่คืออาหารของมนุษย์เรานะครับ อ้าวรวมพลังมังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหารรวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมาร่วมงานที่ท่านเห็นอยู่นี้คือผลิตภัณฑ์สินค้าที่ท่านทานได้ใช้ได้อย่างแข็งแรงบุญก็ได้ร่างกายก็แข็งแรงถ้าอยากเปลี่ยนแปลงแนะนำว่าให้กินมัง เอาพวกเราเต้นอย่างมีความสุขโชว์ให้ดูว่าชาวมังสวิรัติสุขภาพแข็งแรงขนาดไหนเอ้า ห้า ฮิว จ้ารวมพลังมังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหารรวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จและชวนมาร่วมงานคุณรักฮะถ้าท่านเห็นเจ้าของกิจการหรือกิจการต่างๆเหล่านี้ไปเปิดบูธที่แถวบ้านท่านอุดหนุนได้เต็มที่เลย
ค่ะคุณเก่ง เต็มที่เลยค่ะและก็ตอนนี้นะคะคุณเก่งนอกจากที่เรามีผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องของความรู้ติดตามเราในทางช่องดาราเดลี่ได้แล้วก็สามารถติดตามเราได้ในแฟนเพจรวมพลังมังสวิรัติค่ะ
รวมพลังมังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหารรวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมาร่วมงานรวมพลังมังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหารรวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมาร่วมงานขอบคุณทุกท่านด้วยนะคร
ขอบัพระคุณค่ะขอบพระคุณโอ้โหตอนนี้คุณเก่งที่เราถ่ายรายการกันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในส่วนของการจัดงานด้วย
บ ครับผม ทีนะฮะสวัสดีทักทายจับไม้จับมือกันนี่เป็นภาพที่เป็นการรวมพลังเพิ่มพูนมาก
<laughs>
จับผิดจับผิดจับข้างผิด
ขึ้นมากขึ้นคุณรักครับ จากกลุ่มรวมพลังมังสวิรัตินะฮะซึ่งมีเหล่าบรรดาผู้ประกอบการต่างๆมากมายหลายท่านต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับเชิญพักผ่อนได้เลยนะครับสอน
ค่ะ ใช่แล้ว ขอบพระคุณค่ะ เรื่องของศึกสุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง
สอนให้รู้จักกับยา ยาที่ไม่ธรรมดานั่นคือยาเก้าเม็ดเรื่องราวน่าสนใจมากครับพออาจารย์ใจฟ้าแนะนำปั๊บเราก็เลยเรียนเชิญท่านมารวมพลังมังสวิรัติกับเรานะครับที่ตลาดพูนทรัพย์แห่งนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมครั้งที่สามแล้วนะครับจากการเดินทางเริ่มต้นที่นี่ครั้งที่หนึ่งเมื่อเดือนมีนาคมครั้งที่สองเราไปที่ศูนย์การค้าเดอะไนน์พระรามเก้าครั้งนี้ครั้งที่สามกลับมาที่นี่และตอกย้ำกันให้เห็นว่าเราทำจริงเราต้องการเผยแพร่จริงคุณลักษณ์ครับ
ค่ะ ค่ะคุณเก่ง
ย้ำวัตถุประสงค์ของการจัดงานรวมพลังมังสวิรัติของเราสามประการด้วยกัน
โรงพยาบาลมังสวิรัตินั้นมีวัตถุประสงค์ด้วยกันทั้งสิ้นสามประการค่ะประการที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มปริมาณการทานอาหารมังสวิรัติการเพิ่มปริมาณการร้านอาหารมังสวิรัติและข้อที่สามค่ะนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาร้านอาหารมังสวิรัติและคนทานมังสวิรัติให้ได้มีความรู้แล้วก็ทานอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดขายอย่างไรให้ได้คุณภาพแล้วก็ความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อลูกค้าด้วยค่ะ
ครับ เอาละครับนั่นคือความตั้งใจของเรานะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักกับความตั้งใจของกลุ่มหมอเขียวกันบ้างสวัสดีเป็นทางการคร
ใช่ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ ขออนุญาตครับผู้นำกลุ่มวันนี้ท่านใดเป็นตัวแทนคุณหมอเขียวครับสวัสดีครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะฮะแนะนำตัวครับ
ค่ะ
สายพิมพ์ลิ้มไพบูลย์นะคะ หรือใครๆเรียกว่าพี่ปิ๋วค่ะ
พี่ปิ๋วครับ
ค่ะ
ค่ะ เป็นผู้รับใช้เขาเรียกว่าผู้รับใช้นะคะค่ะเขาเรียกว่าผู้รับใช้ประชาชน
ฮ่า ครับผม
นะคะเอ่อของสวนป่านาบุญสามซึ่งเราเป็นมูลนิธินะคะของเครือข่ายภาคกลางค่ะ
สวนป่า
อ๋อ
สวนป่านาบุญสามชอบชื่อนี้จังเลยนะฮะเป็นมูลนิธิของเครือข่ายที่อยู่ในภาคกลางตั้งอยู่ที่ไหนสถานที่แนะนำนิดนึงเผื่อว่าบางท่านยังไม่รู้จักจะได้มีโอกาสไปเที่ยวแล้วก็ไปศึกษาวิถีธรรมแพทย์วิถีธรรมชาติตามแบบฉบับของหมอเขียวด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ สถานที่นะคะสถานที่ของมูลนิธิสวนป่านาบุญสามนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมค่ะนะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่เราใช้สำหรับเอ่อเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะในด้านของการสอนให้คนได้พึ่งตน
ครับ
สอนให้คนได้รู้จักการปรับสมดุลด้วยตัวเอง หลีกเลี่ยงยาเคมี แล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้ทานมังสวิรัติค่ะ
อืม
ชอบมากเลยนะฮะสอนให้รู้จักการพึ่งตนเอง
ค่ะ
ใช่
หลีกเลี่ยงสารเคมี
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือทุกคนทุกท่านในที่นี้ใครทานมังสวิรัติยกมือ นี่นะครับเห็นไหมฮะว่ามังสวิรัติวันนี้นะครับเข้าไปอยู่ในการดูแลตัวเองอย่างเต็มรูปแบบผมผมเคยได้ฟังความรู้จากท่านศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิชัยเอกทักษิณนะฮะ
ทั้งหมดเลยนะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่า ถ้าเกิดคุณเจ็บไข้ได้ป่วยนะ แล้วคุณไปหาคุณหมอนะ แล้วคุณหมอก็ยังรักษาคุณไม่ได้ วิธีการที่คุณต้องกลับมารักษาตัวเองนั่นคือมังสวิรัติมังสวิรัติสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บในโลกนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
ได้แทบทุกโรคจริงหรือเปล่าครับ
และคุณ
ใช่ค่ะ ในขบวนการของการสาเหตุของการเจ็บป่วยส่วนใหญ่ณ
ครับ
ณชีวิตปัจจุบันของมนุษย์เรานะคะ
ค่ะ
การเจ็บป่วยนั้นส่วนใหญ่จะมาจากการที่เราได้บริโภคเนื้อสัตว์มากจนเกินเหตุนะคะ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันในวิถีชีวิตของการเลี้ยงนะคะ
อืม
ในด้านของสัตว์เนี่ยนะคะ จะมีขบวนการของการแปรรูปการปรุงแต่ง
ครับ
ตั้งแต่เริ่มวิถีชีวิตของตัวสัตว์นะคะ
ค่ะ
มียามีอะไรต่างๆที่เข้ามานะคะ ซึ่งอันนั้นก็คืออยู่ในเรื่องของผู้ประกอบการแต่ขณะเดียวกันในด้านของสุขภาพมนุษย์นะ
อืม
ครับ
คะ มนุษย์ในการดำรงชีวิตนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องทานเนื้อสัตว์เสมอไป
ครับ
เพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยเป็นถ้าถ้าจะแยกประเภทคือเป็นสัตว์ที่
กินพืชเหรอ
มนุษย์คือเป็นสัตว์นะนะสัตว์จะมีสัตว์ที่กินสัตว์และสัตว์ที่กินพืชเพราะฉะนั้นโครงสร้างของมนุษย์เราเนี่ยจะเป็นโครงสร้างของสัตว์กินพืชนะคะ
อืม ครับ
ก็คือเราไม่มีเขี้ยว
อ๋อ
เราไม่มีเล็บ
ไหนดูซิมีเขี้ยวไหมยิงฟันหน่อยนะฮะ
นะคะ
ไม่มีเขี้ยวครับมีแต่รอยยิ้มสวยๆ
ค่ะเขี้ยวในที่นี้หมายถึงว่าทำไมสัตว์ต้องมีเขี้ยว
ครับ
ค่ะ
เพราะเขี้ยวสัตว์นั้นเขาเอาไว้ทำมาหากินของเขาไว้ฉีกไว้ขย้ำไว้ล่า
ฉีกเนาะ
กัดฉีก
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นของมนุษย์เราไม่ใช่
ครับ ครับ
ค่ะ
เราจะเป็นสัตว์ที่กินสัตว์เหมือนกับสัตว์ที่ใช้ทำประโยชน์ให้กับมนุษยชาติ เช่นน้องควาย น้องงัว
เราเป็น
น้องควาย
แต่เราแต่เราไม่ได้เรา
ครับ
อ่ะเขาเรียกกระบือใช่ไหมต้องใช้ว่ากระบือไม่เป็นไรเราเราธรรมชาตินะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
คือหันไปทางนู้นยังไม่เหมือน
เราไม่เหมือน
ถ้าหันมาทางนี้ใช่เลยนะฮะอ่ะนั่นคือเรื่องราวที่เราก็เผยแพร่พูดถึงเป็นประจำอยู่แล้วนะ
เรา อ่ะ
ค่ะ
ฮะ ก็คือการบอกให้รู้ตัวว่ามนุษย์นั้นเป็น <coughs> สัตว์กิน
สัตว์กิน
กิน
พืช
พืช
พืชค่ะใช่แล้วในขบวนการของเอ่อการที่จะทำให้เกิดสมดุลมากที่สุดของมนุษย์นะคะก็คือ
ครับ
ค่ะ
เอ่อการได้ใช้ธรรมชาติเป็นอาหารนะคะเพราะว่าสังเกตอย่างเช่นสัตว์ใหญ่ๆช้างนะคะม้าต่างๆเขาแข็งแรงนะคะแล้วก็มีพละกำลังมากมายนั่น
ค่ะ
ครับ
เขาก็ไม่ได้กินสัตว์
อืม
เขาเป็นสัตว์ที่กินพืชและอายุเขาจะยืนกว่าสัตว์ที่กินสัตว์
งั้น
อ๋อ
ในเมื่อนะฮะวัตถุประสงค์ความตั้งใจนั้นสอดคล้องกันนะฮะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไปยังกลุ่มหมอเขียวด้วยนะฮะทราบ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ว่าตั้งกลุ่มมานานยังครับ
สำหรับมูลนิธิคลองสามนี่ตั้งมาได้สองปีกว่าแต่
สองปี
อ๋อค่ะ
แต่ขณะเดียวกันคุณหมอเขียวเนี่ยได้เริ่มโครงการนะคะในการที่ให้คนได้เรียนรู้สอนให้คนเป็นหมอดูแลตัวเองเพราะหมอ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเอง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในกระบวนการที่เราจะเป็นหมอที่ดีที่สุดในโลกในการดูแลตัวเองนั้น
อืม ค่ะ
คุณจะต้องเรียนรู้กระบวนการที่จะนำสิ่งอาหารนะคะอาหารเป็นหนึ่งในโลกเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในตัวเราเองเพื่อจะได้มาปรับสมดุลและใช้ในการสร้างเซลล์สร้างชีวิตต่างๆ
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการเลือกทานอาหารนั้นจริงอยู่มังสวิรัติจะเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ขณะเดียวกันสำหรับผู้ป่วยคุณก็จะต้องเลือกฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นของพืชผักชนิดนั้น
ค่ะ
นี่
ให้ถูกด้วย
เข้าเข้ากับวัตถุประสงค์ของเราเลยนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนา ทั้งร้านอาหารแล้วก็คนทานด้วยแสดงว่าอาหารเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทานต่อให้เราทานเป็นมังสวิรัติแต่เราทานแบบไม่รู้
ใช่
ก็อาจจะเป็นโทษได้
ค่ะ
ตอนนี้นะเราเชิญคนมาทานมังสวิรัติกันเยอะแยะมากมายทุกคนสนอกสนใจบางคนก็ทานเพราะว่าอร่อย
ค่ะ
บางคนทานเพราะราคา
ค่ะ
ป่วย
ถูกบางคนทานเพราะว่าป่วย
ใช่
อืม
ค่ะ
แต่เราอยากให้คุณทานอย่างมีความรู้เมื่อคุณมีความรู้ความเข้าใจคุณสามารถชวนใครก็ตามแต่ได้อย่างมั่นอกมั่นใจนี่คือสิ่งที่เป็นปณิธานความตั้งใจเริ่มกันเลยดีกว่านะครับในรายการรวมพลังมังสวิรัติวันนี้นะฮะทางกลุ่มหมอเขียวนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเดินทางมาจากตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีชื่อกลุ่มว่า
ค่ะ ชื่อกลุ่มว่าแพทย์วิถีธรรมค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องอะไรครับ
วันนี้เราจะมาให้ความรู้นะคะกับผู้ชมแล้วก็ท่านที่สนใจในด้านของการดูแลสุขภาพในเรื่องของการปรับสมดุลโดยใช้พืชผักสมุนไพรที่อยู่ในรอบตัวท่านเนี่ยรัศมีไม่เกินสามกิโลเมตร
ฮะ
เพราะ
นะคะรัศมีไม่เกินสามกิโลเมตรที่มีพลังชีวิตมากที่สุด
เดี๋ยวนะ สามกิโลเมตรไม่เกินรอบตัวเรา
ใช่แล้ว
อธิบายตรงนี้งงนะเนี่ย
งงเหรอก็คือหมายความว่าสมมติบ้านท่านอยู่ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะในรัศมีแอเรียที่รอบบ้านท่านอยู่รัศมีสามกิโลเมตรนั่นคือท่านสามารถหายาหาอาหารที่จะมาเป็นยารักษาโรคให้กับตัวท่านได้
พิสูจน์มาแล้วว่าลองเดินหาแถวแถวรอบๆบ้านท่านดูเจอแน่นอน
โอ้
เจอแน่นอนค่ะ
กับพืชผักที่เรากำลังจะสาธิตต่อไปนี้
อ่
ใช่แล้ว
เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของคลอโรฟิล
า
ค่ะ
เห็นพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะฮะคนรุ่นใหม่วัยรุ่นดารงดารานะครับทานน้ำที่อยู่ในขวดเขียวๆถามว่าทานอะไรคลอโรฟิลคลอโรฟิลนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่ก็ไม่รู้คลอโรฟิลคืออะไรกันแน่
นะ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้กลุ่มของหมอเขียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะแพทย์วิถีธรรมทำให้เรารู้จักกับคลอโรฟิลหน่อยนะครับเชิญเลยฮะ
เรียน คุณเก่งตรงนี้ก่อนว่าเนื่องจากสาเหตุของคนเจ็บป่วยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากสาเหตุของการที่คนเรามีสภาวะร้อนเกิน นะคะร้อนเกินในที่นี้หมายความว่ามันร้อนมาจากหลายสาเหตุจาก
ครับ
ค่ะ
อารมณ์จากชีวิตที่เร่งรีบเร่งรัด
ความเครียด
ใช่
อุณหภูมิแสงแดดนะฮะกิจกรรมมลภาวะอากาศเสีย
ใช่ นะคะบวกทั้งมลภาวะ ค่ะใช่ ใช่แล้วก็บวกทั้งอาหารด้วย
โรคภัยที่มันเกิดจากในท้องเรา
ค่ะ
เราทานอาหารที่มันย่อยยากเกิดเป็นกรดมันก็เกิดเป็นความร้อนขึ้นมา
อาหารส่วนใหญ่ที่เป็นกรดนั้นจะเป็นอาหารที่มีฤทธิ์ร้อน
ครับ
เท่ากับว่าร้อนนอกเนี่ยยังไงก็แพ้ร้อนใน
นะคะ ก็คือความร้อนข้างนอกมันบวกผสมกับการสันดาปในร่างกายเกิดเป็นความร้อนด้านในเพราะ
ค่ะ อ๋อ
เมื่อกี้ขับรถมา
ฉะนั้น ค่ะ
ดูอุณหภูมิเขาบอกว่าตอนนี้ฮะประเทศไทยของเรากรุงเทพอุณหภูมิอยู่ประมาณสามสิบแปดองศาเซลเซียส
แปดองศา
ค่ะ
ร้อนมาก
ร้อน
เรื่องนี้ช่วยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้อย่างมาก
สาธิตเลยฮะ
นะคะได้อย่างมาก
สมุนไพรที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะยืนยันโดยทางอาจารย์ปิ๋ว
ค่ะ
นะฮะคุณหมอเทวดาใช่ไหมฮะ
บ้านเทวดาสาธุนะคะ
บ้านเทวดาสาธุ
ค่ะ
ค่ะ
จากสวนป่านาบุญคุณหมอนะฮะอาจารย์ปิ๋วเนี่ยบอกว่าสมุนไพรนี้หาได้ ง่ายๆไม่เกินสามกิโลเมตร
สามกิโลเมตรใช่ค่ะ
จากบ้านของท่านรอบๆบ้านลองไปเดินหาดูมีอะไรบ้างครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะมีอะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งนะคะที่เราเน้นหลักๆเลยก็คือตัวย่านางค่ะ
กินสัตว์อยู่บนดินพวกเราไม่ทานบินอยู่บนฟ้าไม่ใช่อาหารพวกเราไม่